ทีดี7 mom เราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะวิจารณ์ให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพุธที่ 23 เมษายน คริสตศักราช 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษ พรีเมียร์ ลีก อาร์เซนอลเสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 ผลฟุตบอลอิตาลี ซีเรีย อา โตริโนชนะอูดิเนเซ่ 2-0 ปาร์มาคาซิโอชนะยูเวนตุส 1-0 เจนัวแพ้ลาซิโอ 0-2 กายาลีแพ้ฟิออเรนติน่า 1-2 ผลฟุตบอลสเปน ลาลีกา เซลตาบีโกชนะบียาร์เรอัล 3-0 แอตเลติกบิลบาวชนะยูดีลาสพาลมัส 1-0 เกตาเฟ่แพ้เรอัลมาดริด 0-1 อาลาเบสชนะเรอัลโซเซดัด 1-0 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา คูพีเอสชนะ IFK มาเรียฮาม 4-1 ไซนาโจ NJK ชนะ AC อูลู 3-1 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวีซี โกนิงเกินชนะเฮราเคิลอัลเมโล 4-1 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 1 FC อันยางแพ้อุลซาน HDFC 0-1 ผลฟุตบอลเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่นเอ อันเดอร์เลชชนะ KAA เกน 5-0 เรอัลอันเวิร์ปเสมอราซิ่งเกง 1-1 ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานฮามสตัดแพ้มอนบี้ 1-3 อับสบวร์กชนะไอเคซิลิอุส FK 4-3 BK ฮักเคนแพ้เดเกอร์ฟอร์ด 3-4 ฮัมมาบี้ชนะมันโม่ 2-0 ผลฟุตบอลกรีซซูเปอร์ลีก PAS ลาเมีย 1964 แพ้วอลลอส NFC 1-3 พานเซอร์ไลกอส FC เสมอพาไนทิลิกอส 1-1 เอเธนคาลิเทีย FC แพ้เลวาเดียกอส 0-3 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J3 ลีก ฟุกุชิมามายูไนเต็ดเสมออาซุนคาราโลนุมาซุ FC 1-1 ผลฟุตบอลโปรตุเกสคัพ เบนฟิก้าชนะเตรนเซนเซ่ 4-0 ผลฟุตบอลอิตาลีคัพ อินเตอร์มิลานแพ้เอซีมิลาน 0-3 ผลฟุตบอลออสเตรียบุนเดสลีกา FC เบอร์เวสลินชนะ SK ราปิดเวียนนา 2-1 เรดบูลซัลซ์บวร์กเสมอโวล์ฟสเบอร์เกอร์ AC 1-1 FK ออสเตรียเวียนนาชนะ SK สตวร์มกราซ 2-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียคัพ แม็กอาเธอร์แรมแพ้ NWS Spirit FC 1-3 ผลฟุตบอลออสเตรเลียควีนแลนด์เนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก โอลิมปิก FC บริสเบนแพ้บริสเบนวูฟ FC 1-2 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก วาลูเรยาวิกชนะ KA อักกูเรลิ 3-1 IA อัคราเนสแพ้เวสทรี 0-2 FH ฮาฟนาฟยอดูเสมอ เคอาร์เรยาวิก 2-2 เบรดาบลิก ชนะสแจแมนกาดาเบ้ 2-1 ผลฟุตบอลไทยแลนด์ FA คัพ สุโขทัย FC แพ้เมืองทองยูไนเต็ด 2-5 ราชบุรีมิตรผลชนะแพร่ยูไนเต็ด FC 7-1 นครราชสีมาแพ้ BG ปทุมยูไนเต็ด 1-3 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยาโคสลีกา PK35 เฮลซิงกิเสมอลาติ 0-0 คูบี04 เฮลซิงกิแพ้แจ๊บ 4-6 อีเคนัส IF ชนะคาพาเฮลซิงกิ 4-2 ผลฟุตบอลสาธารณรัฐเช็กคัพ สปาร์ตาปรากชนะวิกตอเรียพัลเซ่น 1-0 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ด7แม่นะครับ